สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot ค่ะเรามาดูกันนะคะ ราศีถัดมา ความรักความสัมพันธ์การงานการเงินราศีมิถุนค่ะ เรามาดูซิว่า หนึ่งถึงสิบหก เมษายนนี้ ความรักความสัมพันธ์การงานการเงินของคุณจะเป็นเช่นไร นะจ๊ะ โอเคไหมอ่ะเป็นการดูดวงทั่วๆไปนะจ๊ะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง บางสิ่งบางอย่างยังไม่เกิด บางสิ่งบางอย่างเกิดแล้วบางสิ่งบางอย่างกำลังจะเกิดก็ดูให้เป็นแนวทาง ดูให้เป็นขำๆอะไรอย่างเงี้ยได้หมดได้หมดนะจ๊ะ มิถุน ไพ่ใบแรกของคุณเป็นไพ่ที่ดีนะ Ace of Wands เนี่ยเป็นไพ่ที่ดีทีเดียว คุณจะได้เริ่มคุณกำลังริเริ่มมองหา มีเกณฑ์ของการ มีความ เดี๋ยวนะ อ่ะ การเริ่มต้นกับงานใหม่ๆค่ะ บางคนอาจจะได้เลื่อนขั้นเริ่มตำแหน่งหรือเปล่า บางคนอาจถ้าเป็นข้าราชการมองถึงทหารตำรวจราชการ คุณเป็นคนค่อนข้างมีสตางค์นะ มีฐานะหน้าที่การงานการเงินที่ดี Ace of Wands มาบอกว่าในเดือนนี้เนี่ยไพ่ของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆสำหรับชีวิตเช่นงานใหม่ๆ การเริ่มต้นกับสิ่งที่คุณกำลังมองหากับสิ่งใหม่ๆสำหรับชีวิตนะคะ มีเรื่องท้าทายครั้งสำหรับชีวิตคุณอาจจะไม่ยากสำหรับคุณหรอกนะคะ คุณอาจจะมีกำลังใจมากขึ้นในการมองหาธุรกิจ หรือการใช้ชีวิตด้วยการเริ่มต้น ไพ่ใบนี้เป็น Ace of Wands เนี่ยเขาเรียกว่าช่วงนี้การงานค่อนข้างติดเบรกแล้วล่ะ การงานเริ่มต้นข่าวดี การประกาศผลสอบ ถ้าคุณไปสอบแข่งขันอะไร คุณจะได้แรงบันดาลใจไฟลุกโชนเขาเรียกว่ามีความกระฉับกระเฉงในการที่คุณจะทำงานการแก้สถานการณ์ต่างๆ การนับหนึ่งใหม่ดีเสมอค่ะ อืม หากมีปัญหาก็คุณอาจจะได้เริ่ม กับชีวิตใหม่ๆในบางสิ่งบางอย่างนะคะ อืม การเงินค่ะข่าวดีทิศทางในการเงิน การนำการทำกิจกรรมใหม่ๆนำมาซึ่งรายได้ ถ้าคนทำงานบนโลกโซเชียลรับรองว่าดีแน่นอน เงินก็มากับงานเยอะ เงินก็เยอะ หรือบางคนบางคนนะคะ คุณอาจจะมีโชคมีลาภก็ได้ เกี่ยวกับข่าวดีในเรื่องของการทำงานไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีในเรื่องของการทำงานทั้งนั้น ซึ่งเป็นไพ่ที่ประสบความสำเร็จนะจ๊ะ หากเป็นหากคุณมีปัญหาเรื่องเงินมาก่อนเนี่ย คุณก็จะได้ข่าวดีได้ทางออกในการแก้ไขปัญหาในเรื่องของเงิน อาจจะมีการเซ็นสัญญาเจรจาต่อรองหรือการกู้เงินหรือถ้าคุณได้อ่า อะไรอย่างเงินกู้อ่าถ้ามีเงินกู้ก็อาจจะได้เงินกู้ขึ้นมานะ ช่วงนี้สัญชาตญาณของคุณบ่งบอกได้ค่ะ บางทีคุณรู้สึกเหนื่อยๆเซ็งๆดาวๆหน่อยๆแต่คุณจะไปได้กับหนทางที่คุณที่คุณเผชิญ บางคนเผชิญในหนทางที่แบบทำไมรู้สึกเหนื่อยดาวดิ่งดาวถ้ามีคดีมีมีคดีความจะได้รับชัยชนะนะคะไพ่ของ Judgment เอ้ยไม่ใช่ Justice การขึ้นโรงขึ้นศาลขึ้นโรงพักคดีความต่างๆคุณจะได้รับชัยชนะแต่กว่าจะได้รับชัยชนะก็อาจจะเหนื่อยๆสักหน่อยที่จะต้องต่อสู้ดิ้นรนที่จะต้องไขว่คว้าที่จะต้องนำชีวิตให้คุณดำเนินต่อไป ระวังในเรื่องของความเจ็บป่วยในร่างกายนะจ๊ะมิถุน ความเจ็บป่วยหรือมองถึงสัญญาณเตือนที่บอกถึงอะไรรู้ไหมอาจจะเป็นไม่สบายป่วยอะไรอย่างเงี้ย หรืออาการของคนที่แบบเหนื่อยน้อยดิ่งดิ่งดาวๆอ่ะคุณจะได้รับพลังพิเศษในการขับเคลื่อนกับชีวิตเหนื่อยหน่อยหนักหน่อยอาจจะบางคนอาจจะมีภาระเกี่ยวกับครอบครัว ภาระเรื่องบ้านเรื่องครอบครัวภาระนั้นอันหนักอึ้งคุณจะมีหนทางและทางออกในภาระที่คุณได้รับอยู่ The Emperor ไพ่ของคนที่มีฐานะค่อนข้างจะดีนะเป็นคนชอบสั่งชอบ control ไหมคะค่อนข้างเครียดกับสิ่งที่ทำอยู่หรือว่าช่วงนี้หงุดหงิดกับสิ่งต่างๆมากมายแต่คุณจะจะผ่านพ้นไปได้ในทิศทางที่ดีอ่ะ เออแต่อารมณ์อาจจะอยู่ๆก็อารมณ์เสียเดี๋ยวก็เซ็งเดี๋ยวก็เบื่อเดี๋ยวก็หน่อยนะจ๊ะคุณมีสัน เขาเรียกว่าอะไร sense sixth sense สัมผัสดีทีเดียว ระวังเรื่องของความขัดแย้งกับใครล่ะ คนคนเยอะๆเตือนถึงความวุ่นวายกับคนหมู่มากการขัดแย้งกับคนหมู่มาก คนรอบข้างอืมที่ทำงานความขัดแย้งในที่ทำงานความขัดแย้งกับคนผู้คนเยอะแยะมากมายอะไรแบบเนี้ยระวังปัญหา ให้ ระวังในเรื่องของอารมณ์ที่เจอคนหมู่มากแล้วเราก็เบื่อเบื่อหน่อยๆเซ็งๆหรือบางคนก็ทำงานกับเพื่อนทำงานกันเป็นทีมอืม มันก็อาจจะเจอเรื่องซ้ำๆซ้อนๆซวยๆบ้างบ้างนะคะไม่ไม่ไม่ถึงกับวุ่นวายหนักมาก บางทีแต่ว่าบางทีความคิดเห็นที่ไม่ลงรอยกันมากกว่าอาจจะเจออุปสรรคในเรื่องของคนหรือการลงมติ มติในที่ประชุมนั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยหรือการทำงานเป็นทีมก็ บางทีเราไม่เห็นด้วยกับการทำงานของเขาก็ทำให้เราเครียดได้ อารมณ์นั้นนะจ๊ะ มีความเครียดนั่นแหละไพ่ของคุณยังมีความเครียดยังมีความเหนื่อยล้าไปอีกสักระยะหนึ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นคุณเป็นคนที่คนเป็นคนเก่งบอกละคุณเป็นคนเก่งแต่ทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะคะ พยายามการสื่อสารการพูดหรือการสื่อสารกับใครก็ตามให้ใช้การสื่อสารที่ระมัดระวังคำพูดหรืออย่าใช้อารมณ์ในการสื่อสารนั้นๆการใช้อารมณ์ในการสื่อสารมันอาจจะไม่ค่อยดีการโต้แย้งการโต้แย้งการโต้เถียงการใช้คำพูดระมัดระวังเรื่องนี้ไว้เยอะๆหน่อยหรือการประนีประนอมเป็นสิ่งสำคัญไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรใช้การประนีประนอมเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณถ้าคุณใช้คำพูดที่ประนีประนอมหรือต่อให้เราจะได้รับชัยชนะต่อให้เราได้เปรียบกว่าแต่การใช้การประนีประนอมอย่าใช้ความแข็งกร้าวสำคัญมากนะจ๊ะเรื่องของความรักความรักความใคร่ มองถึงมองไม่ค่อยเห็นเรื่องของความรักนะ มันเหมือนคุณกำลังกัดกุมหัวใจในเรื่องของเรื่องส่วนตัว เรื่องของชีวิตของคุณอยู่ มันก็เลยทำให้ความรักนั้น drop ลงไปหรือเปล่า เพราะไพ่ของงานมันขึ้นมา ไพ่ของความวุ่นวายใจเครียดในเรื่องงานเรื่องชีวิตมากกว่าเรื่องรักอะ่ะนะจ๊ะมิถุนอ่ะ ขอดู คนโสดจะมีคนเข้ามาไหมคะ เซ็งเบื่อหน่ายใช่ มีอารมณ์ของความเบื่อหน่าย มีอารมณ์ไม่อยากจะคุยกับใครอยากเป็นอิสระ บางคนมีเกณฑ์ของการเดินทางในเดือนนี้ด้วยนะจ๊ะมองถึง มองถึงปากท้องชีวิตเซ็งๆในๆอะไรไม่ค่อยได้ดั่งใจอ่ะ นะอยากหลุดพ้นไปจากตรงนี้ คนโสดยังไม่มีคนเข้ามาค่ะยัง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 ไม่มีคนเข้ามารอก่อนนะจ๊ะ มีเออมันไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีสิมีแต่คนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนที่คุณไม่ชอบก็ได้ บางคนก็มาขอความช่วยเหลือมาขอ มาขอความช่วยเหลือกับคุณหรือว่ามาขอพึ่งบารมีคุณก็ได้หรือคุณไปขอเขาก็ตามคนโสดมีคนเข้ามาแต่ยังไม่พออกพอใจนักคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนล่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน Six of Cups วนๆกันไปไปกลับๆก็ทำความเครียดให้กับคุณค่อนข้างมาก ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเรายังไม่รู้เลยว่าความสัมพันธ์นี้เขาจะเลือกเราไหมเราจะเลือกเขาไหมเรามีใจที่ดีต่อการตรงกันบางคนมีคนเก่าๆย้อนคืนกลับมาส่วนคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอยากจะเดินไปจากความสัมพันธ์นี้มากกว่าการที่จะพัฒนาไปค่ะอยากจะตัดสินใจเลิกรา อ่ะ ไปกันที่ความสัมพันธ์รักซ้อนรักสามเศร้าค่ะจะเป็นในทิศทางใด รักเขาอาจารย์ใช่รักเขาแต่คุณก็เครียดนะคุณรู้สึกถึงการมีความสุขและความทุกข์ปะปนกันไปรู้ทั้งรู้ว่าความรักนี้เป็นไปบ่ได้เป็นไปบ่ได้เรารู้สึกว่าเรารักเขาพยายามจะตัดอกตัดใจเรารู้สึกว่ามีเขาแล้วเรามีความสุขแต่ในความสุขมันมีความทุกข์ที่ปะปนกันไปและมองถึงความสัมพันธ์ที่ คอมิกได้ยากอะนะ รู้ทั้งรู้อ่าบางคนรู้ทั้งรู้ว่าเขามีเจ้าของคุณสิ่งที่คุณจะทำก็ควรตัดสินใจหรือบางทีคุณมีเจ้าของหรือคนที่คุณไปดิวด้วยมีเจ้าของระมัดระวังด้วยนะจ๊ะโอเคไหมถ้าคุณไปดิวกับคนมีครอบครัวหรือมีเจ้าของแล้วก็ระมัดระวังถ้าคุณตัดสินใจเข้ากระโดดเข้าไปร่วมวงเสวนากับกับสามเศร้าแบบนั้นน่ะ ชีวิตคุณตัดสินใจอะไรเขาบอกว่าเราตัดสินใจทำอะไรลงไปเนี่ยทุกคนจะย่อมได้รับผลของการกระทำนั้นๆนะคะไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ต้องคิดไตร่ตรองดีๆไม่ใช่ว่าตัดสินใจไปก่อนไปทำปั๊บเข้าไปอยู่ในวงเวียนเหล่านั้นเกิดเรื่องเกิดราวเกิดปัญหามากมายก็มันก็เกิดมาจากตัวเราที่เราไม่หักห้ามใจอ่าประมาณนั้นมันมีความสุขจริง The Sun แต่มันมีความทุกข์ด้วย The Moon ความสุข อย่ามีความทุกข์อย่ามีความสุขบนความทุกข์ผู้อื่นเด็ดขาดนะจ๊ะโอเคไหมอ่ะไปกันที่ไพ่แนะนำหน่อย ขอไพ่แนะนำหน่อยค่ะ ปักเสาธงซะ ธงคุณอยู่ไหน ชีวิตคุณต้องการอะไร ปิดอุดหูค่ะ ชีวิตคุณต้องการความสุข คุณก็ต้องเดินออกไปจาก หยุดโทษตัวเอง หยุดโทษตัวเอง คิดน้อยทุกน้อย อ่ะ ในบางสิ่งบางอย่าง เว้นระยะ อ่ะ บางสิ่งบางอย่างที่ไม่ ไม่ ไม่ ไม่คู่ไม่ควร หรือการที่อยู่ตรงไหนแล้วมันไม่โอเค คุณปิดหูปิดตาแล้วก็ไปข้างหน้าค่ะ ปักเสาธงสิ ชีวิตคุณในชีวิตคุณต้องการอะไร ต้องการความสุขที่ไม่ได้บนความทุกข์ของคนอื่น หรือบน หรือความสุขที่ยั่งยืนนาน เออ ประมาณนั้น คิดน้อยทุกน้อย บางสิ่งบางอย่างต้องคิดก่อนทำค่ะ คิดก่อนทำ คิดก่อนพูดถึงจะประสบความสำเร็จ บางทีเราก็ไม่ต้องพูดทุกอย่างที่เราคิดก็ได้ นะจ๊ะ เว้นระยะห่างไว้บ้าง ในคนบางคน รอเวลาที่จะผ่านพ้นไป ระบายออกมา หาคนระบายที่เป็น ที่เป็นคนที่คุณไว้ใจได้ มุ่งเป้าหมายสำหรับชีวิต หาเป้าหมายค่ะ ชีวิตคุณเป้าหมายคุณคืออะไร และเดินไปตามเป้าหมายของคุณ บางสิ่งบางอย่างมันผิดเป้าผิด บางเป้าหมายต้องดูด้วยเป้าหมายที่คุณหวังมันคืออะไรนะจ๊ะ มันเป็นไปได้ไหมเป้าหมายของคุณ อ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ